ครับผมท่านผู้ชมนะฮะสามตัวหรือเปล่า
Your body looking amazing when you're dancing like that.
ยังไง ไม่ลง แต่ไหลอยู่นะฮะ
Girl, get up on the stage and go and do your thing.
ยัง ไง มาไม่มา
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back?
อืม
Go ahead, put a one eighty on my. Now put your hands in the air, shake your body down slow.
ลงยาก สุดๆ สี่ช่อง เฟี้ยวได้คนดู
Go and bring it, bring it back like you never did it before.
ยังไง
Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมยากุซ่านั่นเองนะทุนสองร้อยนะท่านผู้ชมนะก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ let's go baby นะครับผมดูไป มายังไงท่านผู้ชม สวยครับคนดู มาดิ วายสองตัว ไหลไป สวย วายสองตัวครับผมท่านผู้ชมไหลไป นั่นแหละครับผมคนดูมา เออแล้วยังไงคนดู นั่นแหละครับผมคูณเก้าไปหนึ่งทียี่สิบบาท จ่ายโคตรเยอะเย็ดเข้ big win กันไปนะสองร้อยสามสิบหกบาทนะครับผมท่านผู้ชม มาไหลปุย นั่นแหละครับผม คูณหกมาอีก เฮ้อจะเลินละเก้าบาทนะท่านผู้ชมกูได้อะไรวะเนี่ย โอ้โหเบ็ดสิบบาทจ่ายไปหนึ่งบาท อืม หวานเจี๊ยบ อุ้ยดอกนี้ล้างกระดานไปสวยๆครับเก้าสิบห้า โอ้ยสแกตสองตัวคนดู มาอีกครับผมคนดูโอ้ยสวยมาแล้วคนดู คูณสิบสามไปหนึ่งทีอุ้ยเน้นๆครับผมสามร้อยยี่สิบห้า เอาอีกครับผม คูณยี่สิบสองอุ้ย หวานเจี๊ยบโมเยลคนดู จ่ายพันสอง มาดิ นั่นแหละครับไปอีกสามตัววันโหมดนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะสกัดสามตัวหรือเปล่า ยังไง โอ้โหไม่ลงแต่ไหลอยู่นะฮะ ยังไง มาไม่มาอืม ลงยากสุดๆนะฮะ สี่ช่องเฟี้ยวได้คนดูยังไง อุ้ยแต่ใจโหดอยู่นะคนดู โคตรโหดโคตรตึงโคตรอลังอ่ะคนดู ไหลไม่หยุดไหลไม่พักนะฮะไหลเป็นน้ำกันเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชม ยังมีวายก็ได้ไหลต่อคนดู ยังไปได้อีกนะฮะ แต่ตอนนี้สแกตผมไม่ลงสักทีคนดูโอ้โหสภาพ ตัวเดียวนี่ลงยากชิบหายเลย เรียบร้อยจบจบที่แบบสแกตไม่มา ดูทรงแล้วอย่างนี้ นั่นไงผมบอกแล้วว่าไม่ลงนะฮะแต่จ่ายไปพันสามนะครับผมไม่เป็นไรนะ โอเค แล้วคูณมาอย่างเยอะแล้วด้วยนะท่านผู้ชม โอ้ยสวย โอ้ยสวย โอ้สวย หวานเจี๊ยบ กำไรสามพันแปด มาดิ เฮ้ย มันต้องอย่างนั้น อุ้ยล้างกระดานไป บึ้มสวย เอาอีก บึ้ม สวย เบสสามสิบไปครับ มาคอมโบสุดท้ายแล้วกันนะคนดู ก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุนสองร้อยจัดไป สี่พันสี่ร้อย นะครับผมก็โคตรคุ้มแล้วนะฮะสำหรับเกม Yakuza พี จี นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ